การสร้างเทมเพลต เทมเพลตหมายถึง รูปแบบของหน้าเว็บเพจที่ใช้เป็นแม่แบบของเอกสาร HTML หรือเว็บเพจหน้าอื่น ๆ เพื่อสะดวกในการควบคุมหน้าเว็บเพจในแต่ละหน้า มีวิธีทำอย่างนี้ นำเมาส์ไปดับเบิลคลิกที่ไฟล์ HTML ไฟล์ใดก็ได้ ซึ่งในขณะนี้แต่ละไฟล์ยังเป็นเอกสารหน้าเปล่า คือยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย ในตัวอย่างนี้ขอดับเบิลคลิกที่ไฟล์ index.html สังเกตแถบชื่อไฟล์ index.html ดังภาพ ทำการบันทึกชื่อไฟล์ template โดยไปที่ไฟล์ save as template จากนั้นบันทึกไฟล์หรือ save ไฟล์ โดยตั้งชื่อไฟล์ sn1 แล้วคลิกคำว่า save จากนั้นตอบ yes อีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับปรุงลิงก์ต่างๆที่อยู่ภายในหน้า template คลิกที่ปุ่ม refresh จะปรากฏโฟลเดอร์ย่อย template ดังภาพ จะปรากฏ template ย่อยขึ้นมา ซึ่งภายใน template จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า sn1.dwt.